สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราช่องน้องคำคูณ Channel นะคะ ตอนนี้ก็พอเอาของมาล่อน้องมาโอน้องแล้วนะคะ
เตี่ยลงสารวันเตี่ยลงไหม
จะเป็นยังไงจะง้อกันสำเร็จหรือเปล่า
เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง เตี่ยลงสารวันเตี่ยลงก่อน นี่เตี่ยลงกันเร็ว
เอ
เตี่ยลง้สารวันเตี่ยลง
ย
เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง
นะ
เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง
เอ
เตี่ยลงสารวันเตี่ยลง
้ยอยากกิน
เตี่ยลงเตี่ยลงเตี่ยลงกันเร็ว
เป็นยังไง เออ
บาย
เอ
บายบาย้เขาหลีน้ำอ่ะ
ย
เตี้ยลงก่อน
ตอนนี้พ่อมาง้อน้องนะคะ
เตี้ยลงไงเตี้ยลงสารวันเตี้ยลง
ทุกคน เอ
บ่แม่น้บ่แม่นจังสั้น
ยเตี้ยลงอะไรอย่างนั้น
บ่แม่นจังสั้น
เอ
เตี้ยลงก่อนเร็ว
้ยหิวกล้วยหิวอ้อยจนลืมไปหมดทุกอย่างแล้วนะคะ
เตี้ยลงก่อนเตี้ยลงก่อนนอนลงก่อนเร็วเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงก่อน
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง
เอ๊ะ
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง
นี่
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงโอ้รุนแรงมากเลยโอ้
โอ ตัวใหญ่ <laughs> หนูตัวใหญ่นะลูกหนูไม่ได้ตัวเล็กๆโอ้ <laughs> โอ้ยอะไรของน้อง <laughs> เตี้ยลงใหม่เตี้ยลงใหม่
เตี้ยยงเลียว สารวันเอ้ย
เตี้ยลงใหม่สิ <laughs> เมื่อกี้แม่จะไปถ่ายด้านหน้าแม่ถ่ายไม่ทันเตี้ยลงใหม่สิ
ไป เตี้ยลงกันเร็วเตี้ยลงก่อน โอ้
นางก็ยังคงความคิดถึงพี่ปลื้มอยู่นิด
เตี้ยลงกันเร็วเตี้ยลงก่อน เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงกันเร็ว
ๆเตี้ยลงสารวันเตี้ยลง
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เอ้ยจ้า
ไม่จ้าค่ะเตี้ยลงค่ะ
บอเอาบอจ้า เตี้ยลงกันเร็วเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงกันนอนพี่
ทบทวนความจำน้องก่อน
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเฮ้ไม่เอา เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง
หามุมเตี้ยกัน
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเร็ว เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงอ่ะ
เอ
เตี้ยลง้ก่อนเตี้ยลง
ยเอาไม่เตี้ยลงไม่ได้กินนะวันนี้หามุมเตี้ยลงก่อน
เตี้ยลง เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเฮ้ หันดากไปยังอุ้ยขี่ใส่
<laughs> โอ้ยจะอึใส่พ่อ เอ้ยพ่อไม่ให้กินแน่วันนี้ถ้าไม่เตี้ยลงให้พ่อก่อน เอ้ยนอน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 กันแล้ว โอ้ยนอนนอนกัน เตี้ยลงสิลูกเตี้ยลงอุ้ยอึด้วย
อึก่อนให้อึก่อนนะ
ให้น้องอึก่อนนะคะ
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง มีแนวกินมาฝาก กอดก่อนกอด
กอดพ่อก่อน
กอด
นี่นะคะ โอ้ <laughs> รักรักนะคะรักคุณพ่อรักพ่อมากนะคะ
กอดแรงโทษ เตี้ยลงแล้วเตี้ยลง
รักก็คือรักนะคะ
เตี้ยลงกันแล้วเตี้ยลงสารวันเตี้ยลงก่อนบ่ได้กินเด้อบอกไว้ก่อนบ่ได้กินเด้อ
เตี้ยลงกันแล้ว <laughs> เตี้ยลงแล้ว ยังสับสนฉันสับสนอยู
ยังสับ่สนเหรอมาทางนี้ถ้าอยากเตี้ย
นะคะ ยังสับสนอยู่ว่าพ่อไม่ค่อยได้หัดน้องนานแล้วนะคะ
มานี่ มานี่ มานี่มา โอ้เน่ เอ้ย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 
พ่อเรียกแล้วนั่นพ่อเรียกแล้ว
มานี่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  มานี่เอาเตี้ยลงมาแล้ว
พ่อก็หันหน้ามาหน่อย
ลงสารวัน เตี้ยลงสารวันเตี้ยลงเตี้ยลงสารวันเตี้ยลง
เออ
เตี้ยลงสารวันเตี้ยลง
เอออ่ะหลับลงหลับลงแล้ว
หลับลงก่อนอ่ะหลับลงสารวันหลับลง
แน่
เออเสียง
<laughs> อ่ะหลับลงสารวันหลับลงเลย
ไม่เอาหลับหรอกหาอย่างงี้
อุ้ยขอกินขอกินเออนะคะ ไอ้ขอกิน ปาดถ้าขอกินเนาะถ้าขอกินอย่างสวยเลย
นั่งกับกอดได้เลย
ไหนนั่งกอดดูชิกอดดูชิ
ค่อยค่อยค่อยลูก
ค่อยๆลูกละค่อยๆ <laughs> พ่อกับย่านพ่อบอกเออ โอ้ยเป็นอะไรนี่
กอดแล้วกอด
ลองหาพี่ปื้มนะคะ
แคบรูปนึง
แคปรูปก่อนหนึ่งสองสามแคปก่อนหนึ่งสอง สาม
อ่ะเก่งเก่งเก่งครับ
ดูซิดูซิ แม่ก็พยายามเดินหนีนะคะแม่กลัว <laughs> แต่พ่อบอกว่าชินแล้วนะคะ
ดูดิดงนะ
ดูดิดง
ดูดิดง ดูดิดง
นะเวลาดูดิดง
เอาฟังหน่อยสิลูกเต้นดูดิดงดูดิดงดูดิดง ดูดิดง ดูดิดง <laughs> จำไหนเว้ย
หัวใจอายหอมดังว่าดูดีดง อาชิอาชิ
ดูดิดงก่อนเร็ว ดูดิดงก่อนเอาเต้นเต้นเต้นก่อนดูดิดง ดูดิดงอ่ะอีกแล้ว
โอ้ยได้กินแล้วก็ค่าอย่างเดียวนะคะ
ดูดิดงกันดูดิดงเดี๋ยวเอามาตรงนี้อีกโถเอานี่
โซ่มันสุดแล้ว ไม่ต้องห่วงนะคะทุกคนพวกเรา ผูกน้องยาวนะคะ ดูสินะคะให้น้องเดินในป่าได้นะคะ โอ้ยอะไรเนี่ย <laughs> คิดถึงพี่ปลื้มนะคะ เมื่อตอนแรกคิดถึงพ่อไปไปมา พ่อไม่เอาพี่ปลื้มมาสักที
เก่งเก่งเต้นเลย ดูดิดง ดูดิดง เอาไปแล้วไปแล้วบ๊ายบาย
แล้วบ๊ายบายนะคะ จุ๊บจุ๊บ
จ้าก่อนจ้าจุ๊บ
จ้าจุ๊บด้วยจ้าจุ๊บด้วยค่ะ
เสียงไหนเสียงไหนเสียง เสียงไหน
จุ๊บอยู่ไหนจุ๊บอ่ะ เออ give me five ก่อนแล้วค่อยไป give me five กับพ่อเร็ว give me five ดีนะคะ give me five อีกรอบหนึ่ง นะคะเดี๋ยวมานะเดี๋ยวพ่อไปหาหมออีกรอบหนึ่งก่อน แล้วพ่อไปให้หมอฉีดยา แล้วพ่อจะมาตอนเที่ยงนะคะ บ๊ายบายนะคะเอาไปสวัสดีบ๊ายบายปิดคลิปกันนะคะ
สวัสดีครับ
ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีนะคะฝากติดตามช่องน้องคำคูณ Channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะบ๊ายบายนะคำคูณ บ๊ายบายเดี๋ยวพ่อมานะคะ